ความลับของสีที่แบรนด์ดังๆไม่เคยบอกคุณนะคะทุกคนว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยจำร้านเราได้นั่นก็คือเรื่องของสีนั่นเองค่ะซึ่งแบรนด์ดังๆนะคะก็จะใช้เรื่องของสีนะคะมาเป็นพลังงานทางจิตวิทยาเพื่อเป็นการดึงดูดลูกค้านะคะให้จดจำแบรนด์ของเราได้นั่นเองค่ะส่วนร้านไหนนะคะที่อยากจะรู้ว่าเราควรจะใช้สีไหนเพื่อหยุดสายตาลูกค้านะคะวันนี้เรามีมาแนะนำให้ทุกคนดูกันค่ะมาที่สีแรกกันเลยค่ะนั่นก็คือสีแดงนั่นเองค่ะทุกคนบอกเลยว่าสีนี้นะคะจะกระตุ้นให้คนที่เห็นนะคะรู้สึกว่าน่าสนใจมีความดึงดูดนะคะแล้วก็รู้สึกท้าทายนะคะทำให้ต้องหยุดมองนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งเมื่อลูกค้านะคะเห็นสีแดงปุ๊บเนี่ยก็จะกระตุ้นนะคะให้รู้สึกว่าหิวกระหายนะคะไม่ว่าจะเป็นการอยากรับประทานอาหารหรือว่าอยากจะดื่มเครื่องดื่มนั่นเองนะคะทุกคนแล้วแบรนด์ดังๆนะคะที่นำสีแดงมาเป็นสีของแบรนด์หรือว่าเอามาใส่ในโลโก้นะคะนั่นก็คือแบรนด์นี้เลยค่ะไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนก็คือแบรนด์ เค เอฟ ซี ค่ะทุกคนแล้วก็เครื่องดื่มก็จะเป็นโคคาโคล่านะคะแล้วก็เหมาะกับร้านที่เป็นร้านอาหารหรือไม่ก็เป็นร้านเครื่องดื่มนะคะซึ่งยกตัวอย่างเช่นร้านแซ่บๆต้องเป็นร้านส้มตำค่ะทุกคนแล้วร้านที่เป็นร้านไก่ล่ะก็ต้องเป็นไก่ทอดนะคะหรือว่าไก่ย่างนั่นเองค่ะส่วนสีที่สองนะคะนั่นก็คือสีส้มนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งสีส้มนะคะจะให้ความรู้สึกเวลาที่ลูกค้าเห็นปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกตื่นเต้นนะคะแล้วก็สนุกสนานนะคะทุกคนกระตือรือร้นรู้สึกสดชื่นนะคะซึ่งแบรนด์ใหญ่ๆนะคะก็มักจะนำมาเป็นสีของโลโก้หรือสีของแบรนด์นั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะนี่เลยไม่มีใครไม่รู้จักแฟนต้านะคะว่าปังเว้ยเฮยนะคะร้านขนมปังหรือว่าจะเป็นชาตาโตหรือว่าร้านน้ำผลไม้นะคะก็ได้นะคะทุกคนสีสุดท้ายนะคะนั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งสีเหลืองนะคะจะเป็นสีที่ให้ความรู้สึกสนุกสนานนะคะขี้เล่นมีความดึงดูดนะคะความสนใจได้ง่ายแล้วก็สร้างพลังบวกให้กับคนที่เห็นนั่นเองค่ะทุกคนแบรนด์ดังๆที่นำไปเป็นสีของโลโก้นั่นก็คือแบรนด์แมคโดนัลล์นั่นเองค่ะทุกคนแล้วสีเหลืองนะคะก็ยังเป็นสีที่เหมาะกับร้านอาหารนะคะหรือว่าเป็นร้านคาเฟ่ร้านเครื่องดื่มนะคะอย่างเช่นร้านหมานกะเพรานะคะคาเฟ่เย็นไทยหรือว่าร้าน Better Sun Cafe นะคะแล้วก็ร้านสุดท้ายคือ Little Bee นั่นเองค่ะที่ดูคลิปวิดีโอนี้จบแล้วอยากจะให้เรานะคะรีวิวสีอื่นๆให้เพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะและครั้งหน้าเราจะมารีวิวให้ดูกันอีกค่ะ